เฮ้ย ยิ้มหวานให้ป้าลุงก่อนลูก ยิ้มหวานให้ป้าลุงก่อนไหม โดย ปาด อันหลิ้นขนมจนมุ่นมาเลย พ่อเพิ่นยังหดผัก ถ้าพ่อถ้าแม่ก็ยังอันพากันอยู่นอกพุ้นละ หลิ้นกับแม่สองคนมื้อนี้นะเนาะ เฮ็ดหยังนะ แอะแอะ ไปสิพาเฮ็ด จะมานอนหลิ้นข้างแท้นี่ ไปหลิ้นอันปุ่มพัดลมเลยพี่น้องเอ้ย พัดลมบ่ได้เสียบปลั๊กแล้วเนาะ เฮ็ดหยังนะ ฮะ นอนแผละรถวะ เอ้ย มันเย็นบ่ลูก <laughs> มินี่เอ้ย มินี่ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ กีจ๊ะ <laughs> โอ้ย ยิ้มหวานแท้ โอ้ย ง่ายเด้เฮ้ย ว้าย เฮ็ดหยังผู้เดียวนี่ฮะ นักเรียนผู้เดียวบ่ลูก เฮ้ย สบายดีป้าลุงไหม กับทักทายสบายดีป้าลุงหมดสุขุสุคนเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องมินนี่ยิ้มหวาน เฮ้ย ยิ้มหวานให้ป้าลุงก่อนลูก ยิ้มหวานให้ป้าลุงก่อนไหม โดย ปาด อันหลิ้นขนมจนมุ่นมาเลย มินิ มินิเอ้ย เป็นคุณยายมินิบ่มื้อนี้นะ ฮะ เอ้ย ใส่เสื้อมาแกล้งน้อยเป็นคุณยายมินิเลย เอาเว้ย <laughs> อืดจังได้เนี่ย บ่พอใจหยังนี่ฮะ <laughs> เฮ้ย คนขี้ดื้อเอ้ย อันนี้ เอาเลย เอ้ย ยิ้มหวาน มินิยิ้มหวาน เอ้ย ดิ้นขมุกขมุม บ่ละ หันได้ยินเสียงไผนะ แม่นบ่เสียงเฒ่าฮะ มินิยิ้มหวาน <laughs> คนขี้ดื้อเอ้ย ตกชนะเฮ็ดเสียงนะ เด้อ มา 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 ไปไส ไปไสนะ ว้าว มื้อนี้นะ เย็นคักๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งข้างนอกเนาะ มืดอันสลุ่มมาแล้ว แต่ว่าอากาศยังอันพวมเย็นเนาะ ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มอยู่ หากว่าฝนบ่ตก ทางอันพ่อน้องมินี่เพิ่นก็ไปหดผักพุ่นเนาะพี่น้อง งอมๆ อยู่ <laughs> หดผักยามค่ำ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ ก็ลูกสาวเพิ่นก็ เอ้ย ลูกสาวก็สายซิ่งแท้เด้นี่ฮะ ลูกสาวก็สายซิ่งแท้นี่ แล้วจะมานั่งหันงอนให้ป้าลุงมานี่ฮะ มาเด้อ มาเว้านำป้าลุงจบดีลูก อ่ะ ปาม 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 เว้าหยังนะ <laughs> โดย เว้าช่างฮะ เว้าพี่ช่างประท้วงอีช่างเด้นี่อะลูกเอ้ย บ่มีแต่แนวลิ้นยังประท้วงหมู่อยู่ฮะ ตึมตึมตึมลมได้ลูก นั่งก็โง่อยู่อันนี้ ฮะ นั่งก็โง่อยู่อันนี้ เอาไว้มาหันหน้าว่าน้ำปลาลงจบดีไว้ มาเด้อมาเด้อ เอาไปใช้นั่นนะ เฮ้ย บ่ไปเด้อ มาพี่มาพี่ ไวไว ไวไวเอ๊ะไปใช้นั่นนะ เอาไปรีบๆไปดิอ้าว อ้าวเฮ้ย ไปกระเดบกระเดบเลยพี่น้องเลย ไปหลินอยู่ในผนักเฮือนนั่นแหละมันนี่กะ จ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๊ะเนี่ยหมู่ไหลผลทันเลยเนี่ย เอาปบอีกได้ <laughs> ปบไปใช้ลูกฮะ อุ้ยบ่ไปเด้อมันค่ำเลย บ่ไปบ่ไปบ่ไปอ๋อบอกบ่ไปแหงไวอยู่เนาะ บ่ไปลูกแอะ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 มันค่ำแล้วบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ หิวมากก่อนนะ เพิ่นเคยอันไปหลินข้างนอกเลยพี่น้อง หิวคนก่อนนะ <laughs> หิวมาไปมันเก่า จึ๊บ หลินอยู่พี่ลูก มันค่ำแล้วบ่ออกลูกมื้ออื่นจึงออก โดย มื้ออื่นจึงออกลูก มันค่ำแล้วหลินอยู่ในเด้อ มื้ออื่นจะออกไปหลิน มื้ออื่นจะออกไปหลินรถพอเด้อ <laughs> คนขี้ดื้อเอ้ยนี่นะคนขี้ดื้อเอ้ย เว้ากะฮู้จักฮ้ายฮู้จักเครียดนะพี่น้องเอ้ยเว้าเพิ่นก็บ่ได้เลย เฮ็ดยิ้มหวานยิ้มหวาน เฮ็ดยิ้มหวานไหม เฮ็ดยิ้มหวานอะไรเนาะ คนขี้ดื้อนี่เนาะ ไปใช่ปะนี่ ไปกระดอบกระแดบ เฮ้ย คนขี้ดื้อ <laughs> อยู่กับแม่สองคนเนาะมื้อนี้ พ่อเพิ่นยังหดพักถ้าพ่อถ้าแม่ก็ยังอัน พากันอยู่นอกพุ่นละ ลิ้นกับแม่สองคนวันนี้นะเนาะ เฮ็ดหยังนะ แอะแอะไปสิพาแหนหวี อี โดยก็เว้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเว้าหน่อยหนึ่งก็เบะโลดได้เพิ่นนะ คนไปสั่งขี้เบะแท้ คนจังขี้เปื่อยแท้ เฮ้ยบ่ไปใกล้เด้อบ่ไปใกล้เด้อ อันดี <laughs> จะมานอนหลินข้างแท้นี่ ไปหลินอันปุ่มพัดลมเลยพี่น้องเอ้ย พัดลมบ่ได้เสียบปลั๊กแล้วเนาะ เฮ็ดหยังน่ะฮะ นอนแผละรถวะ เอ้ยมันเย็นบ่ลูก <laughs> มินี่เอ้ย มินี่ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เอ้ยนอนเกิดลิงเรือคักแท้เฮ้ย อาบน้ำแล้วละเกลือคักแท้นี่ ขับรถดูขับรถดู ขับรถบึนบึน อีหล่าขับรถอะไร หึ อีหล่าขับรถอะไรเนาะ เอาหัวเพิ่นสิตำเอาเอาเอา <laughs> สับในชิเลือไป เอาเครื่องเป็นอันทูเพื่อนเลยบ่ลูก หรือบ่เฮ็ดเครื่องเถาเด้อ บ่เฮ็ดเครื่องเถาเด้อ ไปดินใช้ป่ะนี่ ไตกระดอบกระแดบอยู่ไปแล้วพี่น้อง กิ๊กจ้ะ กิ๊กจ้ะ <laughs> กิ๊กจ้ะ <laughs> แม่กิ๊กจ้ะแล้วนั่งยิ้มไปอยู่นี่ กิ๊กจ้ะ <laughs> เห็นหลักลี่บ่ลูก ฮะ เห็นกิ๊กจ้ะบ่ เฮ้ย เห็นกิ๊กจ้ะบ่ อ่ะ ลักลี่ก็ลักลี่ก็ ลิ้นหมากลักลี่กับแม่เนาะพี่น้องมื้อนี้ กิ๊กจ้ะ เอาคานไล่หลังแม่ <laughs> ลักลี่มันก่อน เพิ่นสิคานไล่แม่บ่ มื้อนี้ลิ้นหมากลักลี่กับแม่เนาะ จ้ะ <laughs> โอ้ย หนานะ คนขี้ดื้อ มาเด้อ อะแลนอ้อมเสาปะ ลิ้นหมากลักลี่อ้อมเสาปะ โอ้ ไปดึงมาให้ยังสายพัดลมนะฮะ มาเด้อ มาลิ้นหมากลักลี่อ้อมเสาเด้อ <laughs> หันดิ เอาไปผ่านตัวเอง เอามัดตัวเองไว้ซะ อ้าว เช็ดปะนี่หัดคออีก อ้าว เฮ็ด แหน่ ไปซะละ เอ้า <laughs> มันผ่านคอปัญหาได้ปะนี่ เอ้า เอ้ย คนขี้ดื้อนี่ เอา อย่าเฮ็ดลูก เอ๊ะ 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 หลักกันกัดแบบนี้เหรอวะซะ ฮะ คนอันนี้นะ เอ้ย ไปเลยพี่น้อง ไปใช้นั่นน่ะ <laughs> เบิ่งกันนะ ไล่กันนะ กิ๊ก จ๊ะ เอ้ย ม่วนเพิ่น กิ้งอีหลาอีเลื่อยอยู่นี่ฮะ มันเย็นบ่ลูก มันเย็นบ่ <laughs> ย่านเฮาไหล ย่านเฮาไหลทันเด้ เห็นแม่เฒ่าเด้ ไปใช่ปะนี่ โอ้ ไปเด้พี่น้องเอ้ย จำได้สิคานนะ เอิ้น เพิ่นเห็นแม่เฒ่าเพิ่นเด้ จำได้สิเปื้อน โดย อยากไปนะแม่เฒ่า ปะ ปะ แม่พาไปปะ มาแม่พาไปมา ไห้นะแม่เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย มาม่า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ว่าจัง ว่าจังอันนี้ ว่าจังอันนี้ อยากไปนะแม่เฒ่า เว้ย แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เออ ปะ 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 อยากไปนะแม่เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ อะไร ไล่ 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 ไล่นะแม่เฒ่า ไล่นะแม่เฒ่า เออ เบิ่งหน้าคนนะ เฮ้ย <laughs> ตาละกล้ออยู่นี่ เฮ้ย ยันเต็มไปถามว่านะอ่ะไปไป ไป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  เพิ่นไปไปถามมัน
บายบาย บายบาย
เอ๊ะ
บายบาย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปินหน้า
เอาบายบายป้าลุงกันค่ะสิไปกัน บายบายไป
ไป
ไปลินน้ำถามว่าฮะ เอ้ย เห็ดเขินอีกเด้อ หัวร้อนหนาวอีกเด้อเบิ้งกันนะเบิ้งกันนะเบิ้งกันนะเนี่ยโอ้ไหลเพิ่นเนาะพี่น้อง ความดื้อพอมาแล้วก็หิวแล้วได้พี่น้องเลย โดยสบายดี
สบายดี
โดย สเมลินมักอันลักลี่เพิ่นว่า
มารี
โดย พอมาแต่หดพัก ล้างมือโลข้านทั่วเฮือนกระดอบกระแดบบัดสินอนจึงล้างอีกตีนหน่อยนะคะ
คนขี้ดื้อฮะ
เสร็จเสือพอแล้วจะ โอ้โอ้ เห็ดขับรถบึ้นๆไหม เพิ่นได้ขี่รถอันแจ็คแล้วก็เห็ดบึ้นๆหั่นนะ เสร็จก่อนโล หมด อัน แพ้เสร็จมือกะเสือกะเป็นแพ้เสร็จมือเนาะพี่น้อง
เอา
ยิ้มหวาน
แพงพอดูแพงพอดู
เฮ็ดได้แพงพอนะ แพงนะไหมอยากไปขี่รถได้
อยากมาคบมาอีกเลย
อ้ายก็ให้ขี่อีกเด้ เดี๋ยวเอาไปเหยียบมาแล้วก็เอาเข้ามานอน <laughs> คาดอกไอ้พอดีบ่ให้เนาะหันดิป๊าดเล่นเหยียบเลยเนาะ ได้ยินอันเสียงรถเนาะ เอาแท้เอาว่า
เห็นรถจักรเลยกัน
แม่น เฮ็ดได้บัดนี้ เพิ่นก็อยากขี่รถ เอาไปขี่รถนะไหม เพิ่นอยากขับรถเนี่ยอ้าวก็เบิ่งศพเพิ่น ปวดโพ <laughs> ลำ
งั้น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  มาพอ
ความดื้อพี่น้องเอ้ยไปอยู่ในเสื้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะ
อยู่เศร้าคนนี่
เอออยากเงี้ย
ไปใช่
เออเอาบึ้นบึ้นกันไป
ไปขี่บึ้นๆไหม
เออ
สั่นข้างในได้ซบ
รถน้อยกับรถใหญ่ไหม มัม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  มัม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 
อยากไปทำแม่แล้วมาเนี่ยอยากไปทำแม่แล้วมาเนี่ย เห็ดพี่จางเดย์ดินะ จะเป็นดื้อ อ่ะเด ไปบ่ไปทำแม่บ่
เอาไปแม่นะ
ความดื้ออยู่ในเศร้า
โอ้ยดื้อนี่ไปไปแม่
สบายดีเด้อน้องพี่น้อง
เด้อเด้อ ไปไปแม่โต
แล่น
โอ้ย
แล่น
คนขี้ดื้อ
เจาะ เจาะ
คนขี้ดื้อ
ไปบ่ขี่รถบึ้นๆไป
ไปขี่รถขี่รถ เปิด
ขับรถ ขับรถ ขับรถบืนๆ เลย
ขับได้ไหม
ได้สบาย พี่ขับรถให้ป้าลุงเบิ่ง ขับรถให้
บืน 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 โอ้ย
โผล่ศพ
<laughs>
โผล่ศพ
โอ้ย ยันเด้ ยันเด้ ยันเด้
เอาบุญบ่ออกวันเนี้ย อุ้ย
คนขี้ดื้อเอ้ย
เฮ็ดชบดูชบดูนอยู่นี่ เป็ดน้อยอันเนี้ย
กินข้าวยังมื้อนี้
มื้อนี้มี
กินข้าวอะไร กินข้าวกับอะไร
เผาปลานิลกับตำมะโถ
เป่า โถ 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 โถ
ตำมะโถกับป่นหวาย
โอ้ย ป่นหวาย พอดู พอดู ลืมได้ตาตึงๆ นะ
ลืมตาตึงๆ เลย
ตาตึงๆ ดู ลืมหรือว่า
ลืมไปตาตึงๆ นะ
ลืมแล้ว เบิ่งคักเลย
ขับรถเฉย
โธ่ เป็นแต่ขับรถบัด โอ้
เออ ศพ
เออ
เฮ็ดหยังมานี่ เฮ็ดหยังนะ
ปูน ปูน ปูน
จะมีอันขั่วบักเผ็ดก็ขั่วไว้พี่น้องเอ้ย สมัคร
เห็นนะ เห็นนะนะ ผีปุ้ยได้มันนะ พอเห็นผีปุ้ยได้ลงหั่นนะ
คลิปอันตัวมิดได้ละ 7-8 นาที อันนี้ต่อที่สองที่สี่
เออ ดู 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 สิไปใช้ ป้า พอเห็นแบ้ได้เทื่อนะ อ่ะ แบ้ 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 อยู่ไส เอาแบ้อยู่ไส
เห็นปากเห็นตา
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย คนอันนี้นะ
แบ้อยู่ไสก็ นี่ นี่ โอ้ มินี่เห็นแบ้อยู่ไส
ตีนนะ
แบ้อยู่ไส
จะเห็นหน้าเห็นตาจังซั่นนะ
พอเห็นแบ้มันอยู่พุ้น
ป้า ยันบ่ ยันแบ้บ่ เห็นหน้ายันแบ้ เห็นหน้ายันแบ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
มินี่เอ้ย เห็นหน้ายันแบ้ลูก เอา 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 อันนี้ เอ้ย มันดังซื่อๆ ลูก บ่ได้เจ็บบ่อนใด บ่ได้เจ็บ บ่ได้เจ็บ
นี่ นี่
ยืดคอบ่ได้ เอามันสิไต่มือหน่อยเพิ่นนะ เช็ดบ่ได้เช็ด
นี่พอเห็นแล้วนี่
ใช่ ใช่
ใหญ่คักเลยแมงจีจี้บ่เห็น
มันขลอมอยู่
เห็นบ่
เห็นคือไอ้มืดนะบ่ เอาอันไล่จับแมงวันบ่
นั่นก็ไล่จับแมงวันเนาะ
อันนี้ก็ไล่จับแมงจุจี มินี่เอ้ย เออ เฮ็ดตายึงดู เฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดตายึงดู เฮ้ย ยัน ยัน อันนี้ ยัน ยัน
อันนี้แล้วเชียวตัวน่ะ ดังฮักๆ นี่แล้ว
<laughs> หน้าจุจีติ หน้าจุจี
ว้าย เน่เน่เน่ สิดูดมือ สิดูดมือ
หาได้ป่ะนี่แน่ เห็นมันเหี่ยเลย
เออ มันเหี่ยแล้ว
เออ มันเหี่ยแล้วลูก เอาโกยโกยโกยล้มเลย <laughs> เฮ็ดหน้าตาตกใจคือหยังนี่
โอ้
มันเหี่ยแล้วลูก อย่ามัน
โอนกะวายอยู่
กุ้ย ส่องหาได้บัดนี้ เอ้า ใช้บัดนี้ เอ้า แน่ มันตกป่องแล้วลูก
มันตกป่องแล้ว บ่เห็นแล้ว เหี่ยแล้ว
อ้าว กุ้ย หาได้บัดนี้ เอ้า เอ้า ยืดคอหาบัดนี้ เอ้า
นี่ ใช่ลูก บาดนี้
<laughs> เบิ่งก้มหา
นี่ พ่อก็บ่เห็นคือกันบาดนี้ แต่ว่าแพงพ่อ พ่อจะเอาให้อยู่
เออ กุ้ย หาได้บัดนี้
หาซอง เอ้า
ตาเพิ่นหาแมงอันจีวะ ให้พ่อหา
โอ้ย แล้วบัดนี้กะ ล้นอยู่บาดเนี่ย โอ้ย
แมงจุจีจีหา แมงจุจี น้องมินนี่หาแมงจุจีบัดนี้ เอ้า
เสี่ยว เสี่ยวหาย
ดึงขึ้นในแขนเสื้อนะ เสี่ยว เสื้อเพิ่นก็ยิ่งใหญ่กว่าโตเลยพี่น้อง
เออ แมงจุจีหายนะ
ใช่ลูก
น่าจะมาแม่ท่านี่ปะ
อ่ะ แบก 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 บ่เห็นแบก
เออ โจรลักหน่อยวะ โจรลักหน่อย
แน่ โดนแบกไปแล้ว หัวอีกเด้ มาเด้อ มาเด้อ มันบ่เห็นหุงเด้อ เบิ่งแน่หนาเห็นหลักลอยอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ เอามาเบิ่งดู มินนี่เอ้ย เออ มินนี่เอ้ย
มินนี่ยังปลอดภัยบ่ ฮะ
จ๊ะ
มินนี่ยังปลอดภัยบ่
คนขี้ดื้อเอ้ย เฮ็ดแบกไปก็เฮ็ดตาหลักลอยอยู่เด้
เอาให้แม่ตัวไปหาแต่งผ้าขาวก่อนอ่ะ
ไป
โอเค บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ
อ่ะ บ๊ายบายป้าลุงก่อนลูก เฮ็ดบ๊ายบายก็บ่เป็นบัดนี้
พาแบกไป
เอาขอบใจป้าลุงไว้ เข้ามาเบิ่งคลิปให้น้องมินนี่ไว้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วเนาะ
โดย สบายดี บ๊ายบาย